จะดีไหมที่วันนี้ เราเป็นส่วนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งอ่ะที่มีโอกาสอ่ะได้หยิบยื่นทุกคนได้มีโอกาสได้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับผู้คนใครจะขายคอลลาจิ้วใครจะขายอาหารเสริมใครจะขายอะไร เต็มที่สนับสนุน เต็มที่เลยทุกคนใครขายอะไรเราสนับสนุนเราอยากกินอะไรเรากินเราอยากกินผิวขาวเรากินเราอยากกิน เด้งดึงดึงกินเราอยากกินอะไรเรากินเราซื้อไม่ได้ว่าการมีเงิน ใครโฆษณาขายอะไรเราซื้อ ทุกคนไม่ได้บอกว่าไม่ดีไม่ได้บอกอย่าซื้อแต่สุดท้ายแล้วมนุษย์จะหันกลับมารักสุขภาพ สวยเด้งแค่ไหนขาวใสแค่ไหนหน้าเด็กแค่ไหน โอ้กินมาหมดละหน้าเด็กหน้าเด้งผมสวยอะไรอย่างเงี้ยนั่นมันภายนอก สุดท้ายแล้วอะค่ะสิ่งที่จะทำให้ภายนอกยั่งยืนยงหรือว่าดูดีให้นานที่สุดหรือว่ามีความสุขที่สุดจากภายในมันก็คือ อวัยวะภายในนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้ข้างนอกดูขาวมากแบบว่าโอ้ กินอะไรมาทำไมขาวจังโอ้อะไรแบบนี้ทุกคน แต่รู้ไหมว่าข้างในค่ะมองไม่เห็น วันหนึ่งน้ำเลือดน้ำเหลืองอาจจะไม่ดีเพราะวัยหรือเมื่อไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ร่างกายอะค่ะมันแบบว่าไม่ไหวแล้วนะมันถึงวัยแล้วนะ ทุกคนคะเมื่อไปถึงวันที่น้ำเลือดน้ำเหลืองมันไม่ดีหรือเซลล์มันตายเยอะกว่าคือเซลล์อะมันตายทุกวินาทีอยู่แล้วมันจะมีตายและเกิดใหม่แต่เซลล์ตายอะมันจะเยอะมากขึ้นเซลล์อ่อนแอเซลล์ล้าเซลล์แบบว่า มันจะเยอะมากขึ้นเลยนะทุกคนมันจะเยอะเยอะเยอะ เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้วอะค่ะมนุษย์นะคะทุกคนก็จะต้องมาหาตัวช่วยที่เป็นธรรมชาติ